เริ่ม ครับผมสวัสดีครับวันนี้อยู่กับเรานะครับร้าน VR Delivery ขอนแก่นนะครับ อ่าวันนี้เราจะมาเล่น อ่า Pistol Whip นะครับกับด่าน Black Magic นะฮะ โอเคนะครับวันนี้เรามากับปืนลูกโม่อันเดียวนะฮะ โอเคนะครับก็เกมนี้ครับผมจะเป็นการ หันปืนไปยิงศัตรูนะครับที่โผล่มาระหว่างแมปนะฮะนี่ครับศัตรูก็จะโผล่มาอย่างนี้เลยนะฮะ เออแล้วเราต้องหลบกระสุนด้วยนะครับกระสุนจะโดนยิงมาครับต้องหลบให้ทันนะครับถ้าหลบไม่ทันเราจะแพ้นะครับ เออ นี่ครับก็ศัตรูก็จะออกมาประมาณนี้ครับ ก็เราต้องมีไหวพริบนะครับในเกมนี้นะฮะ และที่สำคัญนะครับเราต้องหลบ กำแพงที่อยู่ข้างหน้าด้วยนะครับ โอเคนะครับโดนยิงครับหนึ่งนัดนะครับ นี่ครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ แต่เราอย่าลืม reload กระสุนนะครับผมว่าเพราะว่าเราใช้ปืนที่กระสุนน้อยนะ โดยการชักปืนลงนะครับผมแบบนี้ครับ เออ นี่ครับก็จะมี เหมือน สิ่งแจ้งเตือนนะครับเป็นเลเซอร์นะครับ ทำให้รู้ว่ามีกระสุนลอยมานะ โอ้โห ครับ easy ครับ บอกเลยว่า ไม่ใช่งานยากสำหรับเรานะ ขิงครับขิง โอ้รีเฟกวัยรุ่นนะครับตอนนี้ ยิงไปเรื่อยนะครับผม แล้วเราอ่าอย่าลืมหลบกำแพงนะครับ เจอกำแพงแล้วนะครับผม โอ้อยู่มาครับโอ้โหโผล่มาสองตัวพร้อมกันนะ ก็เอาเราไม่ลงนะ ต่อให้มาทั้งตำบลนะครับโอ้โหตัวนี้ใส่หมวกกันน็อกด้วยฮะ อึดจัด โอ้ย ยิงมั่วโดนนะครับเมื่อกี้ครับ ตกใจเลยทีเดียวครับ โอเคครับมีคนมา jump scare ยืนต่อหน้าด้วยนะครับ อ่าอย่าลืมหลบนะอย่าลืมหลบนะ โอ้โหโคตรไกลฮะจังหวะนี้ ไม่ได้กินนะ หลบนะครับ เอออย่าลืมหลบกระสุนนะถ้าโดนยิงมาครับ เดี๋ยวเราแพ้ได้นะ ดนตรีเร้าใจมาก โอ้โหตัวนี้อึดจัด เอานะครับผม ยิงแต่หัวเรียบร้อย เกมก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม กด stop ก็คือมันจะ